โอ้ รถฟรีครับ รถฟรีนะงานนี้ รถไม่ได้ซื้อครับ แมคโครครับ HK 200 รุ่น 10 ขับโดยจารย์ตั้มครับ กำลังช่วยเหลือ 10 ล้อ ขึ้นครับ ฝนตกพี่น้อง รถฟรีครับพี่น้อง รถไม่ได้ซื้อ แมคโครอย่างเดียวครับ แมคโครอย่างเดียว ไม่ต้องเร่งเครื่องครับ เร่งเครื่องก็ไปไม่ได้ครับนี่ ยางเรเดียลด้วยครับ เดินอย่างเดียว โกเบครับ จารย์ตั้มครับ งานนี้ ธุดงค์อย่างเดียว ถอยรถขึ้นมาเรื่อยๆ พี่น้อง ถอยจากที่ต่ำขึ้นที่สูงครับ เอารถขึ้นจากที่ต่ำขึ้น เอามาจอดไว้ที่สูงครับ หน้าฝนพี่น้อง นอนหน้ารถหมดทุกคันนะครับนี่ เอาดูดีๆ เด้อ ด้านหน้าครับ ควบคุมดีๆ ครับพี่น้อง บังคับไม่ได้ครับ สไลด์อย่างเดียวนะครับนี่ อ๋อ รถดำเด้อ ท้ายรถดำเด้อ อ๋อ งานเข้ารถเลย แห้งพี่น้อง ผมเอาขึ้นครับ จอดไว้นี่แหละ ผมไขแล้ว จารย์ตั้มผมไขแล้ว